มาแล้วครับพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นครับพี่น้อง กลับออกจากประเทศกัมพูชามาแล้วนะออกข้ามด่านมาตอนเวลาประมาณสักเที่ยงวันครับนะเราก็ขับรถจากด่านที่จังหวัดสระแก้วตอนนี้มาถึง สถานีรถไฟ ศรีษะเกษอยู่ในตัวเมืองศรีษะเกษรถไฟกำลังมาพอดีพี่น้อง มาดูหน่อยมาดูรถไฟดีๆเธอเธอตามมาดูหน่อย รถไฟกำลังมา
ตื่นเต้น
บ้านเราไม่มีรถไฟไง มาดู รถไฟกำลังมาเรามาแวะใจกลางตัวเมืองศรีษะเกษครับพี่น้อง ที่นี่กำลังจะ รถไฟมาทางนี้นะเธอ เอารถรถไฟมาแล้วพี่น้องดูดูไฟดู ไฟมาพอดีเลยเห็นไหมไวมาก โอ้ โอ้ <laughs> มาเจอรถไฟมาพอดีเลย ไฮไลท์ไฮไลท์ของคลิป เดี๋ยว เจ้าหน้าที่เขาบอกเลยนะมาทางนู้นทางนู้น เมื่อกี้หรือว่าเขาเห็นเราเดินไปเขากลัวเราวิ่ง
เขากลัวเราวิ่งไป
ตัดหน้ารถไฟหรือเปล่าไม่มียังครับยังครับยังไม่วิ่งตัด เขาบอกเมื่อกี้เอารถมาจอดนี่เขาบอกที่เนี่ยที่ตลาดเนี่ยของเยอะมากเย็นนี้ แต่ว่าเราเพิ่งกลับมาจากหน้าด่าน ยังเขาเรียกอะไร มาเคลียร์ของก่อน ไม่อยู่บ้านหลายวัน ไม่อยู่ไม่กลับมาหลายวัน ซื้อน้ำแข็งมาเนี่ย โอ้พี่น้องเอ้ยกลับมาหอดแล้วเด้อ ที่ เก้าก็มาส่งเสร็จผมก็ขับรถออกจากด่านมาเลยตอนนี้เรามาอยู่ศรีษะเกษคืนนี้เรายังไม่เคยมาเดินตลาดศรีษะเกษวันนี้เราจะนอนที่ศรีษะเกษหนึ่งคืน ดูโอ้ส้มปัดจอมแช่เย็นไหมเป็นตาแซ่บอยู่เลยนี่นี่แหนมใครไปดูช่อง Family แหนมซี่โครงลุงเด่นสีสวยเลยเห็นไหมฮัลโหล อันนี้ยังกินถึงบ้านเลยนะเนี่ย หม่ำก็มี ของดี แช่ไปก่อน มีเนื้อ ปูดอง โบโลน่าจากบริษัท ที อาร์ พี ของ เอ เอฟ เอ็ม ยังไม่ได้กินยังมีสองอัน ยังกิน อันนี้ซี่โครงแช่ไว้บน ในนี้นี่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  กุ้งจอม กุ้งจอมก็ยังอยู่ยังยังมันมันเปรี้ยวครับพี่น้องซื้อมาจากจังหวัดอะไรนะเธอ
อืม
เมื่อจังหวัดแรกๆที่เรามาอีสานกันเนี่ยขอนแก่น ซื้อมาแต่ขอนแก่นครับพี่น้อง ปูดองผู้จัดการ พริกขอนแก่น ไม่อยู่บ้าน ถังน้ำแข็งยังเย็นเจี๊ยบอยู่นะขนาดไม่ได้อยู่หลายวันครับถือว่าดี นะ อ่าเดี๋ยวผมเก็บของแป๊บนึงเดี๋ยวพาไปเดินตลาดไม่ไกลอยู่นี่อยู่ตรงข้ามสถานีรถไฟเลยครับ มาแล้วครับสวัสดีผู้จัดการส่วนตัวอย่างเป็นทางการนะครับ
โอ้ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี จ้า
มาเมื่อกี้คนที่เขาเก็บรถค่ารถเนี่ยเขาบอกว่า บอกกับพี่ตลาดเช้าคนเยอะไหมที่นี่เขาบอกว่ามาตอนเย็นนี่แหละเยอะกว่าพรุ่งนี้อีกเขาบอก ถ้ามาพรุ่งนี้เช้าก็ให้มาแปดเก้าโมงนั่นแหละ ซึ่งเราคงจะเดินทางกันแหละก็เลย ขอมาดูหน่อย ว่าตอนเย็นคนที่ศรีษะเกษเนี่ยเขากินอะไรกัน นะแล้วเราก็มีร้านเด็ดๆในใจเราหลายร้านอยู่นะ
ค่ะ
ไป
รถเรียบร้อยแล้ว
search search ทำการบ้านมันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวตามไปดูพี่น้องอาโถ ป้าของหลายว่ะ โอ้ศรีษะเกษ เหมือนกันนี่เหมือนกันนะเธอเนาะ เหมือนที่กัมพูชาดูไส้ปลาช่อน
ปลาเขาแล่เรียบร้อยเลย
มีกบด้วย อืม ของเยอะตลาดนี้ น่าเดิน โอ้ที่ทุกวันนี้พ่อค้าก็ใช้มีดมีดจีนนะใช้ดีป่ะครับมีดนี่ใช้ดีเนาะ หนาหมดนี่โอ้หนาตัวนี้เนาะเอ้าใช้ดีอยู่
คุณนำปลาโหลดอะไรนะคือปลาอะไรนะ
ฮะ ปลาหักกล้วย ปลารากกล้วยปลาหักกล้วย มีกบ
เออกบทำดีนะ
กบบ้านเฮารถเท่าไหร่ครับ ร้อยห้าสิบอันนี้ปลาคอล่ะ ร้อยซาวโอ้อันนี้แพงกว่าโอ้กิโลร้อยยี่สิบแล่ให้น่ากินเลยนะ ขอบคุณครับ โอ้ ปลานางปลาหวานปลาลากกล้วยสดๆเลยที่ตลาดนี้ครับ ปลานี่โลเท่าไหร่ครับ โลสองสองร้อยห้าสิบนี่โลสองร้อย ปลาหักกล้วยพี่น้องเอาไปแอปเอาไปมกหม้อนี่เนาะที่จะแซ่บแท้ปะ นี่มาดูปลาหวานปลานางนี่โลเท่าไหร่ครับ
ปลาโหลด
สามร้อยอันอันนี้ โอ้นี่จานร้อยห้าสิบบาท
ดูได้หลายได้ละ
หลายดอกจับไมเดอร์ พี่น้องตลาดศรีษะเกษกับตลาดตอนเย็น อันนี้เป็นเอิ้นตลาดอย่างครับนี่
ตลาด
ตลาดสดต้นมะเดื่อ มะเอือก
มะเดื่อมะเดื่อ
มะเดื่อ แม่นบอ
มะเกลือ ตลาดสดต้นมะเกลือ
มะเขือมันเป็นจังไดเนาะต้นมะเขือนี่ <laughs> อ๋อโอ้เดี๋ยวขอบคุณครับนี่ปลาโอ้ปลารสก็มีปลาปลารสรสเท่าไหร่ครับ โอ้ปลารสพี่น้อง นี่ สดๆเลยนะอืมเป็นแต่แซ่บแท้
แต่เนี่ยอร่อยนะเนี่ย
ปลานะปลาปลายอนเนาะ
เราไปปิ้ง
อืมตลาดนี้น่าเดินนะพี่น้อง นี่โอ้ ปลาโท ปลา
ใสๆ
ปลากระทิง
เลยเธอ
โอ้นี่ปลานางใหญ่พี่น้อง ดีทำไมซื้อมาจากนู่นนะที่นี่ก็มีถ้าเราซื้อมาจากนู่นนี่กิโลห้าร้อยนะ
อืม
แล้วมาถ่ายคลิปที่นี่แสงสวยดีเนาะ
จ้ะ
ไฟเขานี่แบบเหมาะกับการมาถ่ายคลิปมากเลยอ่ะ
อันนี้กิโลสามร้อยใช่ไหม
ห้าร้อยนะมั้ง
แม่อันนี้กิโลเท่าไหร่นี่ สี่ร้อย สี่ร้อย
สี่ร้อยตัวบางใหญ่เนี่ย
โอเค อยากได้ได้ป่ะ เก็บจะไปทำอะไรกินวะ
ต้มส้มมกมอนแล้วผู้จัดการเอา
ก็ไม่อยู่จะต้มใส่ใบไอ้นั่นให้ใครกินจะไปดูผัก
ชะมวงเหรอ
ไม่ใช่ใบชะมวง อ่าต้มเหมือนต้มปลาไหลเป็ดเป็ดปลาไหลเธอน่ะเอาแบบนั้นน่ะ
โอ้ไข่ไหมเร็วๆท้องรักทราย โอ้ตลาดนี้น่าเดินอยู่นะพี่น้องเนี่ยแสงสวยด้วยตลาดนี้ มาถ่ายคลิปแล้วสวยมากเลยอ่ะ
แต่นี้ปลานั่นไม่ออก
แสงสวย ปลานิลโลหกสิบขายเป็นตัวก็มีจ้าตัวละสี่สิบเด้อ
กลัว
ปลาดุกที่นี่ครัวให้เรียบร้อยหกสิบห้าบาทเองอ่า เออปลาดุกตัดหัวตัดขีบให้เรียบร้อย ผักก็เยอะๆปลาช่อนปลานิล
ปลาทู
ปลาทู เนื้อวัวอันนี้ตัวอะไรเธอจี้ป่มวะจี้ซอนเหรอ ถอยถอยไปสิ อ่ะพี่โปม
ญี่ปุ่นถุงเท่าไดมั้ย โอ้
โอ้ได้หลายอยู่ดีนะ
อันนี้กี่ตัวประมาณนี้เนาะ อ๋อ
โอ้นี่
โอ้ไม่ได้ดู
เบิ่งกันเด้อขอบใจหลายมันก็ไม่แพงนะเนาะเอาไปถ้าอยู่ไม่ไกลบ้านนี่ให้ยาท่านไปหมกใส่หัวปีนะ แต่ ขอบคุณครับโสภู ไก่ โอ้สีสวยเลยไก่ เหลืองอารามชาม แสงสวยๆครับตลาดนี้ เนาะ โอ้ปลาหลายเลยพี่น้อง เกินเกินคาด
ปลาปลาที่นี่ใสดีนะ
นะ
ปลาที่นี่ใส
เออ ไฟที่นี่ก็สวยด้วยสว่างดี หรือว่ากล้องไม่มีปัญหาว่าทำไมแสงมันดีขนาดนี้ ฮะ เปิดกันเด้อมีพักเนาะ ตัวปูไข่ไก่ไข่ปลา
โอ้เป็ด
โอ้ลาบเป็ดแต่ก็ได้มีมีเป็ดมีไก่พี่น้อง มีปลา ปลานิล เมื่อกี้ลืมถามก่อนนะว่าปลานี่มาจากแม่น้ำอะไรเนาะ
ที่นี่น่าจะ ใกล้
โอ้ยาวมากเลยเธอตลาดเนี่ย
ยังไงปลากองปลาอะไรนี่
โอ้มีสตอด้วย กบก็มี
ปลายังเนาะปลา
ปลาขาวสร้อย
ปลาขาวจ้ะ โอ้
ขาวสร้อย
โอ้หอมบักมี่
โอ้หอมบักมี่ <laughs> ขาวสร้อยปลาไม่ได้น้ำใดครับนี่
หามาแต่ น้ำซีด
อืมปลาที่ปลาแม่น้ำส่วนมากนี่พูดมาแต่น้ำใดของศรีษะเกษนี่ น้ำโขงบ่น้ำชีบ่
น้ำมูล
น้ำมูลอ๋อลำน้ำมูลอ๋อศรีษะเกษนี่
น้ำมูลไหลหลาก
น้ำมูลไหลหลัง ฟังเพลงแล้วเศร้าเด้คือทอดเสาศรีษะเกษ
ขอบคุณ
<laughs> สองฟากฝั่งอะไรนะเพลงเนี้ยเคยได้ยินไหม
ได้ยินอยู่ได้ยินเลยร้องไม่เป็น
เออ ปลาปลานี่ก็นี่นี่ก็มี
ปลานี่ปลานี่ขายไหม
อืมปลาขาวปลาขาวสร้อย
ปลาค่ะปลาสร้อยค่ะ
ปลาสร้อย
ปลาสร้อยจานเท่าใดแม่
สี่สิบบาทค่ะ
โป
โอ้ได้เยอะนะ
จานบักง่ายหนึ่งพี่น้อง
ค่ะปลามุ่นค่ะ
ปลาน้ำมูลเนาะ
ปลามูล
ค่ะ เกินมา
อืมได้กินปลาน้ำมูลนะพี่น้องนะวันนี้มาโซนนี้ น้ำมูลไหลหลัง มีผักมีปลา
โอ้มีมีมีมัด มัดเอ้ยเขาเขาจัดเลยนะคะนี่
ครบโอ้
เยอะเลย
ปกติเราไปซื้อต้องซื้อหลายอย่างเนาะต้องซื้อใบมะกรูดซื้อ
อ่าอันนี้มีผักชีมี
ชีฝรั่งมีใบมะกรูดมีข่ามีตะไคร้ต้นหอมผักชีอันนี้จักบาทครับนี่
โอ
โอ้จบ
้
เอาเอาเอาอันหนึ่งเถอะไหม
เออ
เดี๋ยวได้ใช้เนี่ยพี่ว่า เอาใส่เนาะเอาอันหนึ่งไง จะไปเฮ็ดก้อยก็ได้จะไป ต้มส้มก็ได้ <laughs> ได้หมดเลย
สิบบาทได้อย่างไร
ปกติเราต้องซื้อสามอย่างนะอย่างต่ำอันนี้ซื้อซื้อเจ้านี้เจ้าเดียวเลย <laughs> ห้าอย่างเลย เอาให้มันรู้ไป ห้าอย่างสิบบาท โอ้ขายถือครับพี่น้อง
เอาไว้
ขอบคุณครับ
ไปต้มปลาก็ได้ต้มไก่ก็ดี
แต่ ซื้อผักไว้รอเนาะ ซื้อผักไว้รอ ยานาง ตลาดนี้ไฟสวยแสงสวยหน้ามาเดินครับพี่น้องแต่ว่าสุดละ ก็ตอนเย็นบรรยากาศประมาณนี้นะพี่น้องนะเนี่ยเดี๋ยวเราจะก็ลองเดินเดินอยู่โซนนี้ดูว่ามีอะไรอีกน่าสนใจอีกไหมเดี๋ยวลองออกไปด้านข้างดูไปเถอะ ไปนะ ของก็โอเคอยู่นะตลาดนี้ ปลาจากปลำน้ำมูลครับพี่น้อง แต่เราก็เพิ่งมาจากโตนเลสาปลาที่เรากินก็ กินปลามาสองวันสามวันแล้วก็เลยสต็อปปลาไว้ก่อน นะโอ้โซนผลไม้พี่น้อง ปัตตาเวีย อู้ปัตตาเวียพี่น้อง โอ้มันอย่างนอกบัดทีนี้ สายไหลบัดทีนี้ สายไหล ไส้แตก กล้องไส้แตก ไม่รู้ว่ามีเสียงหรือเปล่าตอนนี้ สายหลุดเลย ไม้ยัน
ยันยันยังล่ะ
ไม่รู้ว่ากลัวอะไรไม่รู้เนี่ย ก็พูดปลาไหลหลีว่ะปลาจากลำน้ำมูลพี่น้อง นี่ ศรีษะเกษแล้วเด้อพี่น้องเด้อเราจะไปนอนจะไปอยู่จะไปกินกันที่ไหนเนาะวันนี้เธอ
มีแล้วมีร้านอาหารแต่ว่าต้องต้องพา เอฟ ซี ไปดูก่อนว่า เอฟ ซี ถูกใจไหม
อ่า ไปหากินข้าวตอนเย็นๆเนาะ เดินตลาดเที่ยวกันทั่วแล้วครับพี่น้อง พอดีมีใจอยากจะกินปลาดิบนะครับเย็นนี้เราเลยมาต่อกันที่ร้านโอชิเนจังหวัด ศรีษะเกษนะครับพี่น้องก็เป็นครั้งแรกที่เรามาชิมที่นี่ก็รู้สึกว่าหิวมากลุงเด่นอยากกินปลาดิบไม่ได้กินมาหลายวันวันนี้ก็เลยชวนผู้จัดการมานั่งชิมโอชิเนกันหน่อยนั่งกินกันสองคนครับพี่น้องวันนี้ก็ บุฟเฟ่นะครับหัวละห้าร้อยห้าสิบบาทนะบวกไม่รวมภาษีไม่รวมอะไรเขาบอกหลายอย่างเมื่อกี้เนี่ยมาละพอมาถึงปุ๊บก็คนไม่เยอะครับวันนี้แต่ว่าตอนเย็นๆตอนเราจะกลับคนมาเยอะมากเลยนะครับพี่น้องก็มาแล้วโอ้โหชูชีลุงเด่น วันนี้ขอจัดหนักจัดเต็มกินแบบแซ่บๆให้สะใจบ้างนะครับพี่น้องนี่ดูคิดถึงโอชิเนที่เชียงรายครับพี่น้อง อยากกินปลาดิบมาที่นี่ก็คือถ้าไปกินแบบบุฟเฟ่นี่ถือว่าคุ้มครับนะอร่อยลุงเด่นนี่ คุ้มแน่นอนดูสั่งกุ้ง ดองซีอิ๊วมาแบบสะใจมากเดี๋ยวจะชิมให้ดูแบบเข้มๆนะครับพี่น้องดูเนี่ยสั่งมาแบบบุฟเฟ่เนาะไม่จำกัดราคาครับพี่น้องห้าร้อยห้าสิบบาทมีพันกว่าบาทก็มีมีเนื้อด้วยนะครับแต่วันนี้เรา ชิมกันที่ ห้าร้อยห้าสิบบาทครับนี่อร่อยแน่นอนพี่น้องเดี๋ยวรอชิมพร้อมกันนะครับพี่น้องวันนี้บรรยากาศที่ศรีษะเกษก็กำลังดีนะอ่าผู้จัดการบอกกินได้เลยวันนี้ไม่ต้องไม่เป็นไม่ต้องห่วง จะเลี้ยงเองอ่าห้าร้อยห้าสิบบาทก็ จัดกันแบบแซ่บๆเลยครับพี่น้องนะจะเป็นเมนูไหนรอติดตามนะครับพี่น้องเดี๋ยวเราก็กินข้าวเสร็จแล้วก็จะหาที่พักผ่อนกันพรุ่งนี้เราจะเดินทางกันต่อนะครับเป็นกำลังใจในการเดินทางลุงเด่นดูเมนูแรกครับนี่ แซลมอนดองซีอิ๊วพี่น้องโอ้ยผมมาดูคลิปทีหลังผมยังหิวน้ำ น้ำลายแตกครับ แล้วก็นี่ชุดชูชิชุดปลาดิบครับแหมหมึกโอทาโร่ปลานี่นี่ดูดูนี่ลุงเด่นสั่งกินคนเดียวนี่ผมสั่งเองนะครับนี่ กุ้งดองน้ำปลาดองซีอิ๊วไม่ไม่ใช่ดองน้ำปลาดองซีอิ๊วครับกินกับวาซาบินะแหม แหมพรุ่งนี้อาจจะไปที่เชียงรายต่อก็ได้เนี่ยอยากจะชิม พอกินมาสองวันก็นะแล้วก็มีน้ำชาเย็นๆนะครับแบบชื่นใจชื่นใจ อ่ะถึงเวลาละขอชิมหน่อยเดี๋ยวให้ผู้จัดการถ่ายให้ลุงเด่นหน่อย ผมจะโชว์กินแบบสักสิบจานแบบไม่อั้นนะไม่จำกัดเวลา ชั่วโมงครึ่งหรือสองชั่วโมงครับแต่ว่า ก็คุ้มเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับแต่ว่ามากินเองจ่ายเองครับแต่ว่าเดี๋ยวจะขอชิมแบบโจ๊ะๆสักหน่อยให้หายอยากอยากกินชูชิอยากกินปลาดิบเข้ามาถึงฝั่งไทยแล้วก็ขอกินแบบจ้วๆสักหน่อยนะครับพี่น้อง สลัดแซลมอน
อ๋อ
ยำไทยแซลมอนของเธอแล้วเปล่า
อันนี้ของเรานี่
ยำแซลมอนดองอีกทีคือ้ให้สั่งใครสั่งมันเขามีแอปให้สั่งคือ
จ้าโอ
เราจะไม่
ใครอยากกินอะไรก็จิ้มเอาเลย
อ่าเราไม่ให้เผื่อใครเผื่อมันน้องฝ้ายเขาสั่งยำสลัด
ค่ะ
นี่นี่ โอชิเน่ได้เห็นคลิปนี้ก็ขอส่งบัตร สมนาคุณมาให้ผมด้วยนะ ที่สาขาเชียงรายก็ได้
ชิมทั่วประเทศอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย
อ่าอ่ามีแบบคูปองอันนี้เรารีวิวให้ฟรีคือ มันมีหลายร้านแต่ผมชอบกินร้านนี้คือไม่อั้นจริงนะโอชิเน่เนี่ยที่เชียงรายเราก็ไปกินบ่อยคือไม่อั้นจริง
ค่ะ ค่ะ
ที่เชียงรายมีน้ำอันนี้ฟรีด้วย
มีฟอง
น้ำลำไยบุฟเฟ่
ค่ะ
บวกอีกร้อยกว่าบาทบุฟเฟ่แบบน้ำลำไยไม่อั้นอ่าเป็นสาขาโปรดของผม
จ้ะ
อืม
กินแบบเคยไปกับพี่จิ๋วอยู่เขาบอกว่า กินเท่าไหร่ก็ได้แต่อย่า
อ่า เอ
อ่า
อแค่นั้นนะ นะเดี๋ยวเราเรียนชิมเป็นออเดอร์ให้ดูหน่อย มาแล้วเนอะพี่น้องเนอะสาย บุฟเฟ่เนี่ย ผมถนัดดี แซลมอนดองซีอิ๊วกินไม่จำกัดในเวลาสองชั่วโมงครับขอบคุณโอชิเน่นะถ้ารอบหน้าจะให้มาชิม
อ๋อได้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 
บ้าง นะ นี่วันนี้บุฟเฟ่ก็จัดกันแบบนี้เลย ลองซีอิ๊ว เขาวาซาบินิดนึง เขามีวาซาบิให้นิดนึง เราจะกินแบบไม่วางจานครับแล้วเราจะสั่งต่อเลย ถ้ามาทานบุฟเฟ่ต์มันก็คุ้มดีสำหรับวันนี้อยากกินปลาดิบมากบอกไม่ถูกอะ อารมณ์แบบปลาดิบอะ
ค่ะ
อืม ดี เขากินหมดเลยนะ อืมงั้นเจอเจอวาซาบิ วาเล่น อาจจะลื่นๆหน่อยนะเพราะเขาไปดองซีอิ๊วมาครับไม่ต้องดู แซลมอนเนื้อแบบแน่นมาก เกรดดีนะ อืม อร่อย
อือหือ
อืม สั่งให้พี่อีกอัน
นี่ไงเอาของหนูไปเลยก็ได้นี่ให้ก่อนเดี๋ยวจะ
หืม
อารมณ์ไม่ได้อ่า
ฟินสุดๆ
ยาๆเลย
แซลมอน ดองซีอิ๊ว โอชิเนะเอาวาซาบินิดนึง จิ้มไปเลย ถ้าตะเกียบสามารถคีบได้ทีละสามนะ บอกเลยคีบทีละสาม หมูมากอืม มันลื่นอ่ะ เดี๋ยวพี่จะอย่างนี้เลยนะ <laughs>
เหมือนคนจีนเหรอแบบ
นี่นะ
ดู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 อืม
อืม อร่อยอันนี้พี่ต้องกินกี่จานดีห้าจานได้ไหม
เอาอารมณ์เด่นว่าเลยกี่จานเขาก็ไม่ได้ว่า
ใครอยู่ศรีษะเกษ อร่อยนะร้านเนี้ย
อุ้ย
อร่อยครับพี่น้อง อืมเจอพริก พริกชี้ฟ้าแดงหน่อยก็เรื่องเลย อยากกินออกจากชายแดนมา รู้สึกอยากกิน เขาเรียกว่าอะไรบุฟเฟ่แบบแรงๆอ่ะ รู้สึกว่าอารมณ์นี้คือ ไปกินอาราคาร์ทไม่ไหว น่าจะหมดเยอะกว่ากินบุฟเฟ่ อืม
อืม
นุ่มมาก อืมสอง
ไปแข่งกินจุดีไหมเนี่ย
อืม
ไปแข่งกินจุได้ไหม
ก็น่าจะได้นะ
ตอนนี้ใช่ไหม
ต้องหิวอย่างนี้นะ
อืม
อืมงามอืม เขาเอา วาซาบิลงไปตุ้ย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  อืมนี่แซลมอนสด หนาๆอันนี้เป็นแซลมอนที่สดๆครับ กินเข้าไป
อุ้ยสองชิ้นเลยเหรอ
เอาเว้ย อือหือ ปลาเลยนะ
ปลาอะไรเนี่ยปลาโอเหรอคะไม่ใช่
ปลาขาว
ปลาขาว
เขาเรียกว่าปลาขาวนะในโอชิเนียเขาเรียกว่าปลาขาว สองชิ้นเหมือนกันครับ อือหืออืมอันนี้เด้ง
อืมปลาหมึกอันนี้น่ากินมาก
ยักษ์ กินสอง
น่ากินแท้กินว่านี่
อืม
เดี๋ยวก่อน รอบหน้ามานี่จะพาอู่คำมาเลี้ยงอย่างนี้ดีกว่านะ
อืม
อู่คำมาเชียงรายรอบหน้ากับตัวยุยจะพามาเลี้ยง
อืม อร่อยเนาะ เนื้อเขาดีมาก ครับ สาขาศรีษะเกษ
ค่ะ
ใครอยู่แถวนี้เรามาชิมดู อือหืออุ้ย กุ้งอร่อย
อะไร อ้า
กุ้งเด้งมากเลย เด้งสู้ลิ้นเลยครับ
อืม
มันจะเป็นการกินอย่างนี้มันจะเป็นการทรมานคนถ่ายคลิป อืม
อืม
เอากินให้มันติดติดพริกหน่อย อร่อยมาก นี่แค่จานแรกนะผมจะกินไม่ต่ำกว่าสามจานแล้วก็
ค่ะ
นี่ผมยังไม่ได้จิ้มวาซาบิเลย
ค่ะ
แค่ลองกินเฉยๆดูพี่น้อง
ลองเซิงเหรออะไรอย่างวะลองเชิง
อืม อืม ลองเซิร์งกันคนละอย่างกันงัวด้วยนะ งัวด้วยนะน้องบอกไม่ใช่
ตุ๊ดตุ๊ด ใส่เซ็นเซอร์ไว้ก่อน
บอกเขางัวด้วยน่ะ บอกเขาหมาปะวะ ลองเซิร์งกันนะ
ลองเชิงลองจิ้มเบิ่งก่อน
ใส่วาซาบิเข้าไปอันนี้ จุ๊บเหมือนได้เลย
อ่า อ่ะ หากระดาษมาเช็ดมือก่อนปะ เออเขาหิวจริงนะเนี่ย
อืม
สภาพเนี้ย
บอกผู้จัดการว่า ไม่ต้องไปกินอาราคาร์ทนะ วันนี้ขอกินเป็นแบบบุฟเฟ่ต์เพราะว่า หิว ขอแถมนะ
ค่ะได้ได้
ยืมของเธอคำหนึ่งแล้วกัน
ได้ค่ะ
ยำแซลมอน ยำสลัดครับกินกับผักสลัด อืม
นี่เสียงอะไร
ซอสราดเขาออกเปรี้ยวๆอร่อยมากเลย กินไปแล้วด้วยน้ำลายปี๊ดเลย
จ้ะ
เมื่อไหร่เนาะโอซิเนตจะเข้าเนี่ย
เร็วๆนี้
เมื่อไหร่เนาะโอซิเนตจะเข้าเนี่ย อืม อืมสาขาศรีษะเกษแซ่บมาก อร่อยมากกินต่อก่อน พออยู่ท้องมาหน่อย
เป็นไง
ค่าแบบทำลายความหิวไปเมื่อกี้ได้เยอะอันนี้คือออเดอร์ของผม
ลุงเด่นต้องชิมเนื้อดู
มาจัดไปสิ จัดไปโอ้ยนี่ลิปอายเมื่อกี้เขาบอกเนื้ออะไรนะลิปอายเหรอ
ใช่ อร่อย
บางๆพี่น้องเนี่ย บางๆหนาโอ้
มันบ้าหมา
มีหมึกน้ำมีน้ำต้มซุปน้ำดำ นี่เวลาชิมจุ๊บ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 พอ
มีน้ำจิ้มของลุงเด่น
จุ่มแบบนี้เลยจุ่มแบบจิ้มเลยแบบช่ำ
น้ำดำเขาหอมมากเลย
ๆน้ำดำไม่ต้องดูผมกินก็ได้มันใส่เข้าไป
นี่ค่ะนี่
ให้ผู้จัดการชิม
หนูชิมบ้าง
อือหือ อืมน้ำดำอร่อยเนาะ
น้ำดำเขาอร่อยมาก
ทำจากอะไรน่ะ
ซอสซอสอะไรหรือเปล่า
เดี๋ยวชิมดูหน่อย
อืม
อืม หอมเลย มันมีครกเลย
อืม ชิมเนื้อ สลัด
น้ำซุปร้อนจะอร่อยเนาะ เหมือนมีโค้กเหรอเขาเอา อะไรอ่ะ
อืมก็เป็น
ไม่อะไร
น้ำดำสูตรของเขาแหละ
อืม อร่อยครับใครมาลองมาสั่งดูน้ำดำเนี่ยใช้ได้เลย กินบอกไม่ถูกแต่ว่าเข้มข้นเดียว
กินผักเออ
อ๋อถ้ามีเครื่องดื่มมาเปิดด้วยนะครับขอคิดค่าบริการร้อยหนึ่ง แล้วก็โซดาคนละสามสิบบาท น้ำเปล่าคนละยี่สิบบาทยี่สิบห้าบาท
ตอนดูดูตอนขากลับนะ
ดูฟังเสียงกันแล้วกัน จอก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  เอาแบบเข้มๆนิดนึงเพราะว่าโซดาสามสิบบาท
อืม ดีที่พักเราอยู่ใกล้ๆไม่ไกล
ติดนี่เลย
แค่นาทีไม่ถึงนาทีขับไปแป๊บเดียว
วันนี้ก็ไม่ไปไหนคงจะ อิ่มก็คือจะไป sleeping เลยวันนี้
ค่ะ
ไม่ตัดคลิปไม่ทำอะไรสักอย่างเลยวันนี้เพราะว่า
พักผ่อนวันนี้
พักผ่อนเราเราวิ่งมาสองวันแล้วอ่า
ออกเพิ่งเพิ่งออกจากด่านมาเนาะ
อ่า
อืม หนูติดใจเนื้อเขาหอมมากว่ะ
เธอสั่งมาให้พี่เพิ่มเลยยังเอามาสั่งมาหมดแล้วแหละ
สั่งอะไรคะ
สั่งไปเหมือนเดิมเมื่อกี้เอาเอาอีกสองสามชุดเลย
โอเคโอเคเดี๋ยวหนูสั่งให้
แอก็แพ้ไป อ่อนแอก็แพ้ไป เออดู
ชิ้นใหญ่มาก
โอโทโร่แบบติดอันนี้เธอ น้องไฟบอกว่าเอาวาซาบิจิ้มหน่อยแล้วก็ให้จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เขาให้มานี่
ค่ะ
เมื่อกี้นั่งคุยกันอยู่ว่า เริ่มจะอิ่มแล้วพี่น้องเมื่อกี้คุยกันว่า น้ำซุปเขาอะ อืมโอโทสองอย่างทราย มากินโอชิเนะนะบางคนบอกไม่เอาหรอกน้ำซุปเดี๋ยวจะอิ่มถ้าใครไม่สั่งก็ถือว่าพลาด น้ำซุปสาหร่ายเขานี่ หอมมาก อร่อยที่สุดคือเนี่ยผมมาผมชอบเนี่ยน้ำซุปสาหร่ายไป ซุปสาหร่ายมันจะมีกลิ่นของปลาแห้งครับหอมๆอืม อืมแล้วก็ เมื่อกี้เราแอบ ชิมน้ำซุปเขาแล้ว คือคำว่าเชฟก็คือเชฟจริงเนาะบ้านเราน้ำซุป ที่เราทำกินมันก็อร่อยอะแต่ว่าถ้ามาเจอแบบสูตรของเชฟเนี่ยคือแบบ น้ำซุปเขานี่แบบ บอกไม่ถูกละมุนมากอะนี่นะครับ เรามาชิมดูนะมันเป็นน้ำซุปที่แบบบอกไม่ถูกอะคือก๊อปปี้ไม่ได้อะ เพราะอะไรใส่เข้าไปนะ คือน้ำซุปบ้านเราคือกินโอ้เคี่ยวกระดูกหอมอร่อยแต่ว่ามันก็ไม่ เห็นไหม มันบอกไม่ถูกอะ ก๊อปปี้ไม่ได้อะเพราะเราไม่ใช่เชฟ
เมื่อคืนจำไม่ได้ว่าได้ปิดคลิปหรือเปล่าหรือเปล่านะครับพี่น้องแต่ว่า เช้านี้ตื่นมานะก็จะมาเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้เห็นบรรยากาศตอนเช้าๆในตัวเมืองศรีษะเกษครับ โอ้ ทะเลหมอกลงจัดมากเลยครับนี่ในตัวเมืองเลยนะครับหน้าใจกลางเมืองเทศบาลเลยนะครับนี่ดู โอ้หมอกลงจัดมากนี่ เดี๋ยวเราก็จะอาบน้ำอาบท่าเราก็จะเดินทางกันต่อครับโอ้ เขาบอกว่ามีคนแนะนำให้มาชิมร้านร้านหนึ่งที่ศรีษะเกษตอนเช้านะครับเราเลย มีภารกิจที่อยู่ต่อนี่อีกสักหน่อยหนึ่งโอ้พี่น้องดูในตัวเมืองนะครับเนี่ยทำไมหมอกเงี้ย โอ้ไม่ได้อยู่บนดอยนะอยู่บนที่ราบลุ่มด้วยตัวเมืองศรีษะเกษครับอ่าหมอกลงจัดมากเลย นะเดี๋ยวขออาบน้ำอาบท่าทำธุระส่วนตัวเสร็จเราจะเดินทางกันต่อเลยนะครับพี่น้องว้าว